การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีหน้าที่ดำเนินงานส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทั้งภายในและจากต่างประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก่อตั้งโดยพระราชกฤษฎีกาลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2502 ให้เป็นองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือตัวย่อ อสท.ต่อมาได้รับการยกฐานะตามมติสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่รัฐสภาลงประกาศในราชกิจจานุเบกษายกฐานะอสท.ขึ้นเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ใช้ตัวย่อ ททท.ปัจจุบันททท.ยังคงทำงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 54 ปีที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการส่งเสริมและพัฒนาตลาดการท่องเที่ยว โดยยืนอยู่บนพื้นฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความสง่างามของความเป็นไทยและมีมาตรฐานระดับสากล เพื่อให้เกิดดุลยภาพทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดวิสัยทัศน์ททท.เป็นองค์กรชั้นเลิศระดับสากลด้านการตลาดการท่องเที่ยวยุคใหม่ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่อง และมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศททท.มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีสำนักงานสาขาในประเทศไทยจำนวน 35 สำนักงานและมีสำนักงานต่างประเทศจำนวน 26 สำนักงานททท.สำนักงานแพร่จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งททท.ที่ 114/2551 ลงวันที่ 30 เมษายน 2551 โดยมีภารกิจในการดำเนินการส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน และจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยได้เริ่มเปิดทำการครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายน 2551 โดยมีที่ตั้งณสำนักงานชั่วคราวภายในอาคารสำนักงานหอการค้าจังหวัดแพร่ จากนั้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2552 ททท.สำนักงานแพร่ได้ดำเนินการเช่าอาคารเลขที่ 34/130 ถึง 131 ถนนเมืองหิต ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เพื่อใช้เป็นที่ตั้งสำนักงาน ต่อมาในปีงบประมาณ 2555 ได้รับอนุมัติให้เช่าพื้นที่ราชพัสดุจากสำนักงานพื้นที่ธนารักษ์แพร่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งสิ้น 3 งาน 45.8 ตารางวา ซึ่งแต่เดิมเป็นบ้านพักของศึกษาธิการจังหวัดแพร่ และได้รับอนุมัติงบประมาณจำนวน 17 ล้านบาท เพื่อใช้ในการก่อสร้างอาคารสำนักงาน โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนมิถุนายน 2555 แล้วเสร็จในเดือนเมษายน 2556 รวมระยะเวลาก่อสร้าง 10 เดือน อาคารที่ทำการททท.สำนักงานแพร่เป็นอาคารสูง2ชั้น รูปแบบสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ที่งดงาม ก่อสร้างโดยยึดหลักความสอดคล้องกับสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นภาคเหนือและใช้วัสดุก่อสร้างที่ช่วยประหยัดพลังงานในการใช้ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีห้องประชุมที่สามารถรองรับการประชุมได้ขนาด 20-30 คน มีทางลาดชันและห้องน้ำสำหรับผู้พิการ อีกทั้งยังมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม และตั้งอยู่ใกล้กับคูเมือง กำแพงเมืองโบราณ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองแพร่อีกด้วย การดำเนินงานภารกิจททท.แพร่ บัดนี้ททท.สำนักงานแพร่พร้อมดำเนินภารกิจเพื่อส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ภารกิจร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จังหวัดแพร่ประตูสู่ล้านนา แดนดินถิ่นหม้อห้อม และไม้สัก ถิ่นตำนานรักพระหล่อ พระธาตุช่อแฮสีเมือง เวียงโกไส ลือเรื่องแพะเมืองผี เมืองแห่งอารยธรรมล้านนาของคนในเวียง เมืองในเมฆ และเมืองที่มีผู้คนมีมิตรไมตรี จังหวัดน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิตอันมีเสน่ห์ ล้อมรอบด้วยขุนเขา สายธาร ต้นกำเนิดแห่งแม่น้ำน่าน จนได้ชื่อว่าชุมชนคนต้นน้ำ เมืองแห่งสุนทรียภาพ ดนตรี ศิลปะ วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรม ของนันทบุรีศรีนครน่านในอดีตที่งดงาม จังหวัดอุตรดิตถ์ แดนแห่งความฝัน สวรรค์บนดิน เมืองท่าแห่งทิศเหนือในอดีต ตำนานเมืองลับแลแห่งสัจจวาจา ลางสาดหวาน สุดยอดทุเรียนหลงหลินลับแล บ้านเกิดของพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก และภูสอยดาวสูงเสียดฟ้า ภารกิจการบริการให้ข้อมูลการท่องเที่ยว จังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และแหล่งท่องเที่ยวทั่วไทยในช่องทางต่างๆ นอกจากนั้นแล้ว ททท.สำนักงานแพร่ยังรับผิดชอบการบริหารงานด้านการตลาด ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และภูมิภาคอื่นๆในประเทศไทย การอำนวยความสะดวกต่างๆแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมไปถึงการรวบรวมข้อมูล ข่าวสารที่สำคัญ และรายงานสถานการณ์การท่องเที่ยวที่เป็นประโยชน์ ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำด้านการตลาดแก่หน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นในเขตรับผิดชอบ ในการจัดกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งสนับสนุนท้องถิ่นรวมตัวกัน เพื่อจัดตั้งสมาคมหรือชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของท้องถิ่น และกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยวร่วมกัน ระหว่างภาครัฐและเอกชน ตลอดจนมีสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ ห้องประชุมสัมมนา ห้องน้ำคนพิการ และที่จอดรถ ททท.สำนักงานแพร่ พร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อเป็นองค์กรชั้นเลิศระดับสากล ด้านการตลาดการท่องเที่ยวยุคใหม่ ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่อง และมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยยึดมั่นค่านิยมที่ว่า TAT Spirit